เตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางในการนำเสนอแนวทางเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ มาดู อันนี้ สิบหก มิถุนายน หกเจ็ด อันนี้สูตรบนกันล่างไว้นะคะ ที่แอดมินเขียนล่างไว้เนี่ยคือให้ระวังล่างไว้ เน้นบนแต่ระวังล่าง นะคะ ตัวเน้นข้างบนไม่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 เข้านะ เข้าที่ศูนย์สี่ ข้างล่างตรงนี้นะคะ ศูนย์สี่นะ ตัวกันก็มาได้นะ แอดมินจะบอกไว้ตลอดเลยนะคะ ตัวกันไม่ได้หมายความว่ามาไม่ได้นะคะ อันนี้ชนห้าสูตร เอ่องวดนี้ชนเอ่องวดสิบหกมิถุนายนนี้ชนห้าสูตร งวดหนึ่งมิมิถุนายนก็ชนห้าสูตร บางงวดไม่ไม่ได้ชนที่ห้าสูตรนะคะ อย่างงวดนี้ชนสามสูตร อันนี้ชนสี่สูตรเข้าบนเข้าล่าง ชนสี่สูตรเอ้ยชนสามสูตรก็เข้าทั้งบนทั้งล่าง แอดมินเน้นบนจริงนะ เน้นบนแต่มันมาล่างด้วย บางครั้งมันก็ชนสี่สูตรสามสูตรนะคะ ไม่แน่นอนนะคะ อันนี้ชนห้าสูตรเนี่ยมาทั้งบนทั้งล่าง อันนี้ก็ชนห้าสูตร เข้าทั้งล่างทั้งบน นะคะ อันนี้ก็บนล่างเหมือนกัน ชนสี่สูตร ชนสี่สูตรมาทั้งบนทั้งล่าง บางครั้งแอดมินก็จะเน้นล่างมันก็มาบนด้วย บางครั้งสูตรมันเด่นล่างอย่างอย่างเงี้ย แอดมินก็จะเน้นล่างแต่กันบน มันไปบนด้วย มาบนล่างตลอดเลยนะคะ นะ แอดมินจะบอกขั้นไว้เลยนะว่า บางครั้งอันนี้แคปเลยนะวัน งวดวันที่หนึ่งกรกฎาคมหกเจ็ดนะคะ เน้นบน งวดนี้เน้นบนอีก ระวังล่างนะคะ อาจจะมาทั้งบนและล่างเหมือนเดิมนะคะ อาจจะมาได้ทั้งบนและล่าง นะ ข้างบนเนี่ยแอดมินเน้นบน ระวังตัวกันข้างล่าง ระวังเลขล่างอาจจะมาตัวกันนะ แปดสามนี่ก็มาแรงนะแอดมินบอกเลยนะ ข้างล่างนะ ระวังแปดสามด้วยนะ นะคะ ถามว่าแอดมินเด่นตัวไหน แอดมินก็ แอดมินตัวเด่นของแอดมินเดี๋ยวแอดมินขีดให้แล้วกันนะ บน เน้นไปที่หนึ่งกับแปดนะคะ นะคะ หนึ่งกับแปดระวังสองด้วยบนนะ อันนี้เด่นแต่บนนะคะ อันนี้แอดมินเน้น เน้นบนนะ แต่แอดมินระวังลงล่างด้วย นะคะ แอดมินเน้นบนแต่ระวังลงล่าง มันมา ให้บน เน้นบนมันก็ลงล่างได้ เน้นล่างมันก็ขึ้นบน มันมาบนและล่างเลยนะ หวยสูตรนี้นะ มาดีมากนะคะ งวดนี้ชนเจ็ดสูตร <coughs> ชนตั้งเจ็ดสูตรแอดมินมั่นใจนะคะยังไงก็มา มาแน่นะคะเน้นบน อาจจะมาทั้งบนและล่างนะ ล่างก็อาจจะมาด้วยนะชนตั้งเจ็ดสูตรนะคะแอดมินบอกไว้เลยนะ ว่าตัวเลขสวยมาก ตรงข้างบนนี้แอดมินเน้นบน อันนี้ถ้าล่างเนี่ยอาจจะจับตรงนี้ได้ แต่สองอ่อนล่างนะสองถ้ามาได้คือไปบนนะแอดมินบอกเลยนะสองถ้ามาคือเด่นบนนะล่างอ่อนนะคะสองนะ ให้ท่านดูนะคะให้ท่านหาเลขดับแม่นๆมาตัดออก งวดที่แล้วชนห้าสูตรนะเพราะว่ามี เอฟ ซี ที่ท่านเข้ามาติดตามท่านบอกว่าขอบนชนห้าสูตร คือบางครั้งมันก็ชนห้าบางครั้งชนสามสี่นะคะแต่งวดนี้ชนเจ็ดมันคืออันเดียวกันนะคะ และสูตรชนของแอดมินให้ท่านดูทุกคลิปของแอดมินถ้าบนให้ไปจับเข้ากับ อี พี แรกนะคะ ว่าตัวไหนตรงกัน บนตัวไหนตรงกันมั่งนะ อี พี แรก แล้วมันจะมีมันจะมี อี พี ต่อๆไปอีกนะคะนะแอดมินจะวางแนวทางไปเรื่อยๆนะ บนเนี่ยของแอดมินแม่นมากนะ ล่างบางครั้งแอดมินฟัน ฟันถูกแต่ว่าจับคู่ไม่ถูกก็มีนะคะ แต่บนเนี่ยแอดมินก็เหมือนกันนั่นแหละแต่ว่าเลขสูตรของแอดมินมันแม่นนะ โดยเฉพาะ อี พี หนึ่งให้ท่านไปดูเปรียบเทียบนะคะ ให้ท่านไปเปรียบเทียบกับ อี พี หนึ่งนะคะ อันนี้ก็บนแต่แอดมินคิดว่ามันจะมาทั้งบนและล่างนะสูตรเนี้ยกลัวมันจะมาทั้งล่างและบน มันมีงวดที่แล้วเนี่ย ที่มันมาแต่บนแต่ล่างไม่มานะคะชนห้าสูตรมาแต่บนแต่ล่างไม่มานะคะแต่ย้อนหลังนี่เข้าบนและเข้าล่างเหมือนงวดนี้นะเมื่อกี้แอดมินเน้นให้ย้อนให้ดูแล้วนะคะหาเลขดับแม่นๆมาตัดออกนะแอดมินบอกได้เลยนะว่าเลขบนนะของแอดมินมันสองห้าหกเจ็ดยังไงก็มาแน่นอนตัวหนึ่งสองห้าหกเจ็ดมาแน่ตัวหนึ่งนะคะและแอดมินคิดว่ามันอาจจะมาสิบหน่วยนะงวดเนี้ยเนี่ยให้ท่านดูเลขหลักก็มาด้วยกันได้นะคะไม่ได้หมายความว่ามาไม่ได้แต่แอดมินจับให้ในนี้หมดแล้วแหละแอดมินจับให้ในนี้หมดแล้วจับให้ในนี้หมดแล้วเจ็ดสมมุติเจ็ดเจ็ดศูนย์เจ็ดหนึ่งเจ็ดสองเจ็ดสามเจ็ดสี่เจ็ดห้าเจ็ดหกถ้าเบิ้ลคือเลขหลักเบิ้ลได้เลยนะคะ บนเนี่ยเจ็ดก็เด่นไม่ใช่ไม่เด่นนะมันเด่นทุกตัวเลยแต่สี่ไม่ค่อยเด่นบน นะแต่เจ็ดก็เด่น นะหนึ่งเจ็ดเจ็ดหนึ่งอาจจะมาด้วยกันนะ ไม่แน่นะคะ ให้ท่านดูหนึ่งเจ็ดเจ็ดหนึ่งเพราะเลขหลักแอดมินมาด้วยกันได้นะ เจ็ดเก้าเจ็ดแปดเห็นไหมตัวเลขสวยนะแอดมินบอกเลย ส่วนเลขล่าง เลขล่างนะ เลขล่างก็ ถ้าแปดมาระวังระวังแปดนะคะ เพราะว่าแอดมินเห็น กระแสมันมาของแอดมินก็ยังแรงนะ สองหกเก้า สี่ล่างเด่นแต่ระวัง แอดมินกลัวแปดจะมา ถ้าเก้ามัน มาแรงมากระวังจะหลุดเป็นแปดนะคะ <coughs> ข้างล่างนะเฉพาะล่างนะ เนี่ยแคปไว้ได้เลยนะคะหาเลขดับแม่นๆมาตัดออก นะ แอดมินก็วิเคราะห์แนวทางให้ไปด้วยทุกครั้งนะ ถามว่า หนึ่งกับแปดเด่นบน เหมือนกันนะแอดมินก็ไม่รู้หลัก นะคะ ไม่รู้ว่ามันจะมาหลักไหนงวดที่แล้วสูตรนี้มันไปที่หลักร้อย นะคะ ปกติมันจะมาสิบหน่วยงวดที่แล้วมันหลุดไปหลักร้อย นะคะ ปกติมันจะเข้าสิบหน่วยสูตรหนึ่งกับแปดเนี่ยแต่งวดนี้มันมา มันอาจจะมาที่หลักสิบหน่วยนะคะเนี่ยแอดมินตัวเลขสวยท่านดู เจ็ดหนึ่งก็สวยนะหนึ่งเจ็ด หนึ่งสอง บนนะคะหนึ่งสองก็สวยหนึ่งเจ็ดก็สวยนะแต่แปดหนึ่ง มันสูตรมันไม่ค่อยมาคู่กันถ้ามันมามันมาได้คู่ทาง มันไม่มาสองตัว นะ หนึ่งเก้าหนึ่งห้า ทุกตัว ถ้าหนึ่งมานะ ให้ท่านดู หนึ่งกับเจ็ดเนี่ยหนึ่งกับเจ็ดแอดมินเน้นหนึ่งกับเจ็ด นะคะ บางทีตัวไม่เน้นก็อาจจะมาด้วยห้าแปดก็สวย นะคะ ถ้าแปดมาบนอาจจะเป็นห้าแปดก็ได้ หลักหนึ่งก็สวยหลักแปดก็สวยถ้าหลักแปดเนี่ยแปดห้าแปดเก้า มันมาได้แค่นั้นนะบนนะแต่ถ้าข้างล่างน่ะ แปดมาได้อย่าลืมแปดสามข้างล่างด้วยนะคะ อย่าลืม นะ เดี๋ยวแอดมินจะจบคลิปแค่นี้นะคะหาเลขดับแม่นๆมาตัดออกนะ อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันเด้อ สวัสดีจ้าช่องน้อยๆแต่ตัวเลขแม่นเด้อ สวัสดีค่ะ